ตอนที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยเราก็อยากจะเที่ยวอยากจะสนุกสนานเพราะปกติพี่ก็ไม่เคยสนใจที่อยากที่จะเข้าวัดจะเข้าวัดทำไม เรามีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรของเรามาชวนแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นคณะกรรมการบริหารชมรมพุทธจุฬาในชมรมพุทธจุฬาเนี่ยก็ฝึกพี่หลายอย่างนะฝึกพี่มาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็วันพุธเราก็จะมีตักบาตรนิมนต์พระแล้ววันอาทิตย์เนี่ยเราก็มาเป็นอาสาสมัครแล้วเราก็ได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายค่ะตอนนั้นหลวงพ่อที่วัดเนี่ยกำลังสร้างโบสถ์พี่ก็ใช้กำลังแรงเพราะตอนนั้นพี่ไม่มีปัจจัยไม่มีเงินแต่เรามาช่วยก็คือเวลามีงานวัดมีงานทอดผ้าป่ามีทอดกฐินพี่ก็จะมาเป็นแผนกรับบริจาคเขียนใบอนุโมทนาบัตรซึ่งชีวิตตอนนั้นน่ะทำให้พี่ได้รู้จักว่าชาวพุทธเนี่ยเขามีการถือศีล5ศีล8ก็ได้มีโอกาสปฏิบัติสิ่งเหล่านี้มันทำให้พอเรียนจบแล้วมาใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยพี่เป็นคนที่มีเป้าหมายของชีวิตแล้วก็ไม่เดินหลงทาง พี่มาเจอคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่มีหลวงพ่อนำมาสอนพี่ก็คือหลวงพ่อธัมมชโยได้สอนเรื่องการนั่งสมาธิการมีสติแล้วก็หลวงพ่อทัตตชีโวนำเรื่องมงคลชีวิตมาสอนพี่ทำให้พี่มีความเป็นมงคลของชีวิตเป็นที่ยอมรับทั้งสังคมทั้งครอบครัวทั้งธุรกิจ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดชัยนาทเวลาเราบริหารงานเนี่ยเพื่อที่จะให้ภาคธุรกิจในจังหวัดชัยนาทเวลามีปัญหาอะไรมีข้อมูลอะไรเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนเขาในภาคธุรกิจไปคุยกับผู้บริหารก็คือระดับจังหวัดเราก็เป็นตัวแทนของจังหวัดชัยนาทที่ไปคุยกับทางด้านหอการค้าไทยเป็นตัวแทนของภาคส่วนราชการในจังหวัดคือ4สมัยพี่เป็นกี่สมัยพี่ก็เป็นได้แต่พี่ก็ไม่อยากเป็นแล้วอยากที่จะให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วแต่ว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าคณะกรรมการก็ยังชอบการบริหารงานของเราสิ่งเหล่านี้อาจจะเพราะบุญของเราด้วยสิ่งที่เราปฏิบัติที่เรานำธรรมะของหลวงพ่อมาใช้เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของคณะกรรมการ พี่ทำธุรกิจของครอบครัวเกี่ยวกับพลังงานแก๊ส LPG มีทั้งปั๊มแก๊สแล้วก็มีทั้งแก๊สหุงต้มด้วยซึ่งคุณพ่อคุณแม่ทำมาแล้วแต่พี่เนี่ยมาต่อยอดบ้านพี่เนี่ยคือมีพี่น้องผู้ชาย4คนพี่เนี่ยเป็นลูกผู้หญิงเป็นคนที่3แต่ว่าพ่อแม่ไว้วางใจเราคือพ่อแม่เลือกให้เรามาดูแลมาบริหารทรัพย์สินตรงนี้เพราะสิ่งเหล่านี้พี่ก็คิดว่าบุญที่พี่ทำได้มีโอกาสได้รู้จักได้การฝึกปฏิบัติตัวเองเนี่ยทำให้เราเป็นที่รักของพ่อแม่ที่เขาจะเชื่อที่จะสามารถดูแลธุรกิจแล้วก็ทำให้เจริญรุ่งเรืองสิ่งที่เราทำมาการประสบความสำเร็จทำให้ลูกน้องเราเนี่ยรักเคารพเราใครอยู่ใกล้ก็เหมือนเป็นต้นไม้ที่ร่มรื่นไม่ว่าพ่อแม่เราพี่น้องเราเพื่อนร่วมงานเราหรือลูกน้องเราเราจะใช้ธรรมะของหลวงพ่อมาใช้จากธรรมะที่หลวงพ่อสอนทำให้เราประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจการงานเพราะว่าเราสอนลูกน้องเราได้ พี่เลือกคนที่จะมาอยู่กับพี่อย่างน้อยต้องถือศีลห้าพี่ไม่ได้เลือกด้วยความรวยหรือความตำแหน่งใหญ่โตแต่พี่ต้องเลือกคนที่มีศีลห้าที่มาอยู่ในครอบครัวของเราหรือการที่เราจะมีบุตรเพื่อสืบทอดวงตระกูลพี่ก็นึกของพี่อัญเชิญเทวดาคนไหนที่เขาหมดบุญให้มาเป็นลูกพี่แล้วมาสร้างบารมีเพราะนั้นลูกพี่จะเป็นเด็กที่ว่าง่ายเป็นเด็กที่เรียนหนังสือรู้จักหน้าที่ของตนเองพวกเราสี่คนเราจะคุยเรื่องเดียวกันทิฏฐิความคิดเห็นเนี่ยใกล้เคียงกันเพราะนั้นเราไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัว ชีวิตที่มันดีมาจนปัจจุบันนี้ฐานะทางด้านสังคมแล้วก็ธุรกิจก็ดีถึงแม้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงไม่ได้มีผลกระทบต่อพี่ช่วงโควิดอาจจะขาดทุนกำไรน้อยลงแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราสะเทือนมาจากคำสอนที่หลวงพ่อธัมมชโยท่านสอนให้เรามีสติก็คือการฝึกสมาธิ5ประการว่าคนเราต้องรู้จักเรื่องความสะอาดมีระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาสติตั้งมั่นตรงจุดเนี้ยพี่ว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็ประสบผลสำเร็จ คำสอนของหลวงพ่อไม่เคยเปลี่ยนแปลงให้คนทำดีละชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสมันต้องอาศัยอะไรบ้างเราต้องรู้จักการทำทานต้องรู้จักการให้สิ่งของการให้ความรู้การให้อภัยแล้วรู้จักการรักษาศีลแล้วรู้จักการฝึกสติของตัวเองก็คือการทำสมาธิรักบุญกลัวบาปและให้คนเนี่ยรู้จักว่าคนเราต้องไม่ทำความชั่วต้องทำความดีเท่านั้นเพราะชีวิตเป็นของน้อยนิดเป็นของสั้นแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากบุญกับบาปหลวงพ่อต้องการที่จะทำให้คนไม่ว่าอยู่ในศาสนาอะไรได้รู้จักแล้วก็ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมหลักธรรมของพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมที่มีจริงอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยทุกคนทุกศาสนาสามารถมาเรียนรู้ได้